สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ อาจารย์ปูค่ะ อาจารย์ปูปภัชญาวิเศษบุปผากุลค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ เข้าสู่ที่นี่ค่ะ จากความรู้ค่ะในการปลดล็อกพลังชีวิตนะคะ เจอหน้าอาจารย์ปูแสดงว่าเจอความสุข เจอความรัก เจอรอยยิ้ม แล้วก็เจอเสียงหัวเราะนะคะ ที่นี่ก็จะมีเรื่องราวดี มีความรู้นะคะ มีคอนเทนต์นะคะ แบ่งปันกันทุกวันนะคะ ไม่ขาดเลยมาตลอดนะคะ ปีนี้ปีที่เก้าแล้วนะคะ ก็ใครเข้ามาตอนนี้แล้วนะคะ ก็ฝากแชร์ ฝากเชิญ แล้วก็ฝากแบ่งปันเรื่องราวดีออกไปวันนี้นะคะ ทำยังไงที่เราจะสามารถที่จะรีเซ็ตตัวเองให้แบบด่วนๆนะคะ แล้วก็ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยนะคะ เหมือนเปิดประตูความโชคดีเข้ามานะคะ อาจารย์ปูเห็นใครหลายคนเนี่ยนะคะ อยู่ในพลังงานของความรู้สึกแบบของความรู้สึกว่าขอให้ผ่านไปวันนี้ก่อน ขอให้ผ่านไปเขาเรียกว่าขอให้ผ่านไปแต่ละเดือน หรือว่าด้วยความรู้สึกที่พูดง่ายๆก็คือลึกๆเรารู้สึกไม่มีหวังที่แบบว่าตัวเองจะมีมากกว่านี้ประสบความสำเร็จแต่ขอให้ผ่านไปขอให้แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เหมือนที่อาจารย์ปูชอบเอ่อยกตัวอย่างพูดบ่อยๆ เป็นตัวอย่างที่แบบไม่ค่อยดีหรอกที่แบบว่าเวลาที่เราไปอวยพรใครเนี่ยแล้วเขาแบบมองข้ามไปเลยว่าเฮ้ยขอแค่นี้ก็พออะไรเงี้ยทั้งๆที่ในโอกาสของเราข้างหน้าเนี่ยเราก็ไม่รู้นะว่าเราจะได้หรือไม่ได้แต่เราตัดสินใจตัวเองไปแล้วเราตัดสินตัวเองไปแล้วว่ามันคงไม่ได้หรอกคงมีโอกาสวาสนาไม่ถึงเพราะฉะนั้นค่ะที่นี่ค่ะเป็นอาณาจักรความรู้ในการปลดล็อกพลังชีวิตใครต้องการที่จะไปต่อแบบเร็วที่สุดอาจารย์ปูก็รวมนะคะหลักสูตรเยอะแยะมากมายนะคะตามแบบฉบับของใครที่ต้องการจะปลดล็อกเรื่องไหนก็ปรึกษาอาจารย์ปูได้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะสวัสดีทุกคนนะคะก็ตรงนี้เนาะกระดิ่งอาจารย์ปูไหนอยู่นี่นี่กระดิ่งอาจารย์ปูอยู่นี่อ่า ยังไงนะคะณตอนนี้อาจารย์ปูขอบอกบุญก่อนนะคะก็ใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้วนะคะวันนี้ก็วันที่สิบห้าแล้วนะคะเหลืออีกแค่หกวันเท่านั้นนะคะก็จะถึงวันนะคะแห่ง การทำบุญใหญ่ร่วมกันสำหรับการปล่อยปลา หนึ่งแสนตัวนะคะก็เชิญชวนทุกคนนะคะยังต้องการยังต้องเหลือโอ้โหยังมีปัจจัยอีกพอสมควรเลยนะคะที่ต้องการที่จะทำให้ประสบความสำเร็จนะคะก็เชิญชวนทุกคนร่วมเป็นเจ้าภาพเชิญชวนทุกคนร่วมกันนะคะสร้างความสำเร็จในการสร้างบุญใหญ่ในครั้งนี้นะคะร่วมกันในการปล่อยปลาประจำปี หนึ่งแสนตัวค่ะนะคะก็ วันที่วันเสาร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะที่จุดจอดฮอนะคะข้างพับพาเนาะนะคะเขื่อนลำตะคองซึ่งเราทำมาเป็นประจำเป็นสิบปีแล้วนะคะก็เชิญทุกคนนะคะใครทำแล้วทำอีกได้นะคะแล้วก็ใครที่ได้เห็นโพสต์นะคะในการโครงการปล่อยปลาของเราก็ฝากแชร์ออกไปด้วยฝากแบ่งปันออกไปด้วยนะคะขอบคุณการแชร์นะคะขอบคุณการแบ่งปันนะแล้วก็ใครนะคะที่จะร่วมบุญนะคะเชิญทุกคนร่วมบุญกันนะคะเท่าไหร่ก็ได้นะคะสามารถที่จะร่วมบุญผ่านบัญชีบุญกับอาจารย์ปูได้เลยนะคะบัญชีไทยพาณิชย์ค่ะ ห้าศูนย์สาม สี่ศูนย์สอง เก้าหกหกศูนย์ นะคะ ห้าศูนย์สาม สี่ ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ ใครอยู่ตรงนี้ทั้งสดและย้อนหลังนะคะ พิมพ์ให้อาจารย์ปูได้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็ใครที่ร่วมบุญแล้วนะคะ ก็โมทนาบุญเอ่อเขียนแบ่งปันได้ค่ะ เพื่อนๆนะคะ ลูกศิษย์อาจารย์ปูแล้วก็ใครก็ตามที่ได้ได้ฟังตรงเนี้ยย้อนหลังก็จะได้ร่วมโมทนาบุญไปด้วยกันนะคะ ก็โมทนาบุญกับทุกคนนะคะ ที่ทำแล้วก็โมทนาบุญล่วงหน้ากับทุกคนที่จะร่วมร่วมกันนะคะ ซึ่งเราทำกันเป็นประจำสม่ำเสมอนะทุกปีเลยนะคะ ก็ชวนนะ แล้วก็ชวนทั้งร่วมบุญลงขัน ร่วมเป็นเจ้าภาพนะคะ สร้างบารมีแห่งการเงิน แล้วก็ร่วมทั้งนะคะ มาช่วยกันในเรื่องของพละกำลัง คือมาปล่อยปลาด้วยกันเลย มาปล่อยปลาด้วยกันเลยที่ที่โคราชนะคะ ก็เห็นรายละเอียดจะบอกแล้วก็ประมาณเจอกันประมาณสองโมงครึ่งนะคะ ที่เขื่อนลำพองจุดจอดฮอข้างพลับพลาเลยนะคะ ก็เป็นอะไรที่ปีนึงอ่ะก็จะมีครั้งเดียวนะคะ ปีนึงมีครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ โอกาสแบบนี้ไม่ได้หากันง่ายๆ คือโอกาสนี้ไม่ได้หากันง่ายๆ ใครที่จะมาแจ้งได้เลยนะคะ อยากรู้จำนวนนะคะ แล้วก็ใครที่กำลังตัดสินใจที่จะมาก็โปรแกรมจิตเลยนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ พลังงานที่เราตัดสินใจที่เราต้องการจริงๆ ที่เราเนี่ยรู้สึกวางความเชื่อมั่นว่าฉันจะฉันจะต้องเกิดขึ้นเรื่องเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์เรื่องราวโอกาสเข้ามาสู่เรา เพื่อให้ทำสิ่งสิ่งนี้จนได้จนประสบความสำเร็จจนจับต้องได้เอง แต่ถ้าบอกว่าเราเนี่ยมัวแต่รู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้ไม่พอตอนนี้ไม่สามารถนะคะตอนนี้ทำไม่ได้เลยกลายเป็นว่าเราเหมือนริบโอกาสในอนาคตของเราโอกาสต่างๆนะคะโอกาสทางการเงินการงานความรักสุขภาพอะไรต่างๆเนี่ยหายไปจากตอนนี้ที่เราอาจจะไปมองตัวเองด้วยความรู้สึกว่าต้นทุนไม่มีต้นทุนไม่พอต้นทุนไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่เราเนี่ยนะคะปักหมุดฟันธงตั้งเป้าหมายชัดเจนกับอะไรก็ตามในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันยังมีความเป็นไปได้สำหรับเราอยู่นะคะอาจารย์ปูชอบให้ทุกคนพูดมากๆว่าพยายามคิดกับตัวเองบ่อยๆว่านะคะเราเกิดมาเนี่ยเพื่อทำทุกสิ่งที่เราปรารถนาเนี่ยสำเร็จได้นะคะคุณเกิดมาเพื่อทำทุกสิ่งที่ปรารถนาเนี่ยสำเร็จได้นะอาจารย์ปูจะชอบมากๆที่จะพูดอย่างเงี้ยตลอดและมันเป็นแบบนั้นและเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเนี่ยอยู่ในพลังงานแบบนี้ชีวิตเราก็จะเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะสวัสดีค่ะนะคะไหนขอดูข้างหน้าซินะคะภาพชัดเสียงชัดไหมคะทุกคนนะคะวันนี้นะคะต้องบอกว่ามาแบบคมที่สุดนะคะสั้นกระชับพร้อมใช้นะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าทุกเรื่องราวในชีวิตของเราที่เราต้องการที่เราปรารถนาที่เราปักหมุดอยู่นะคะมันเป็นไปได้หมดนั่นแหละนะคะคิดกับตัวเองบ่อยๆให้บวกอย่างเดียวยิ้มให้กับตัวเองอยู่ในพลังความสำเร็จแล้วก็สแกนนิ่งตัวเองเสมอค่ะคือสังเกตตัวเองเสมอใกล้ชิดกับตัวเองเสมอว่า เรากำลังอยู่ในพลังงานบวกหรือเปล่า นะคะเรากำลังอยู่ในการคิดทางด้านที่ชีวิตเราสว่างอยู่หรือเปล่า หรือว่าเราอยู่ในพลังงานที่เรากำลังคิดให้ชีวิตของเราดับวูบลงมืดลงเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ง่ายมากๆ แต่ง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีแต่ก้าวหน้าขึ้นเจริญขึ้น เงินเข้ามากขึ้น รวยขึ้นอ่าทีนี้ไหนขอดูตรงหน้านี้สินะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ที่นี่ค่ะอาณาจักรความรู้ที่นี่นะคะ ก็ฝากแชร์เชิญแล้วก็แบ่งปัน ใครแชร์ก็ขอให้รวยขอให้รวยนะคะ ใครยิ่งแชร์ก็ขอให้ยิ่งรวยนะคะอ่าไหนขอดูข้างหน้าสิ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน ใครอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็พิมพ์ทักทายอาจารย์ปูได้เลยนะคะ สวัสดีทุกคนทั้งสดๆแล้วก็ย้อนหลังนะคะ ส่งความสุขถึงทุกคนนะ ส่งความรักถึงทุกคนเสมอนะคะ ฟังไลฟ์อาจารย์ปูบ่อยๆ ต้องการกำลังใจคิดไม่ออกบอกไม่ถูกทำยังไงดีชีวิต เปิดเข้ามาที่อปูปภัชญาที่นี่ค่ะ แล้วก็ฟังพลังงานที่ดีนะคะ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเนี่ยอัดพลังงานที่ดีเดี๋ยวเรื่องราวดีมันจะเกิดขึ้น ยิ่งเราให้พลังงานกับชีวิตของเราอะ ให้มีแต่เรื่องราวดีเข้ามา เรื่องราวดีก็ก็จะเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้น จริงๆนะคะเฮ้ยไม่รู้จะพูดยังไงอะนะคะ คืออาจารย์ปูอยากบอกว่าอย่างในวันเนี้ยนะคะ ก็มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นหลายอย่างก่อนที่จะเปิดตรงเนี้ยนะคะ แต่เอาค่ะโอเค อาจารย์ปูต้องพูดเนื้อหาแล้วก็ความรู้ในวันนี้อาจารย์ปูแบ่งปันปันก่อนเนาะอ่ะนี่รีเซ็ตระบบชีวิตนะคะ แบบด่วนจูนโชคดีแบบคัดเลือกเลยนะคะ ทีนี้อันดับหนึ่งทุกคนคะใครต้องการที่จะเขาเรียกว่าปรับตัวเองเร็วๆ เปลี่ยนตัวเองไวๆนะคะ เทคนิคนี้ใช้ work มากๆ คืออันดับหนึ่งเนี่ยอาจารย์ปูอาจารย์ปูเชื่อว่าทุกคนก็จะต้องมีพลังงานที่อาจจะ เหมือนกันหมดแหละ คือมันดีบ้างไม่ดีบ้างบางทีเราเผลอคิดลบบางทีเราเผลอทุกข์ใจไปนานแล้วเราไม่รู้ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งเนี่ยการจูนชีวิตการจูนพลังงานเราใหม่เนี่ยอยู่ที่เรานะคะ อยู่ที่เราที่จะให้คำถามกับตัวเองใหม่ นี่คือข้อแรกค่ะทุกคน ข้อหนึ่งให้คำถามกับตัวเองใหม่ ให้คำถามกับตัวเองใหม่ที่ทรงพลังที่สุด ให้คำถามกับตัวเองใหม่ มีสิ่งที่เป็นพลังความสำเร็จในนั้นด้วยนะคะ อย่างเช่น ณ ตอนนี้เราจะทำยังไงให้เราเนี่ยมีความสุขมากขึ้น ณ ตอนนี้ทำยังไงที่เราจะสามารถทำตรงนี้ให้ประสบความสำเร็จได้ ณ ตอนนี้ทำยังไงดีที่จะให้พลังชีวิตของเรา การคิดการพูดของเราเป็นในทางความโชคดี เปิดรับความโชคดีเข้ามา สังเกตคำถามไหมคะ เวลาที่เราตั้งคำถามกับตัวเองอะส่วนมากเนี่ยบางทีเราตั้งคำถามกับตัวเองที่ไม่ค่อย work เท่าไหร่ พอเปลี่ยนคำถามปุ๊บพลังงานเปลี่ยนผลลัพธ์เปลี่ยนเหมือนกัน อันที่สองดีใจรอ กระโดดโลดเต้นมีแต่เรื่องราวที่ดีดีใจรอ รู้สึกดีรอ ยินดีรอ สุดท้ายขอบคุณล่วงหน้าไปเลย ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างล่วงหน้าไปเลยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่สามสิ่งนี้กลมกล่อมอยู่ที่เดียวกันแล้วนี่นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยจูนชีวิตใหม่ reset ระบบแบบคัดได้มาเลย แล้วก็ตบท้ายไปเลย เห็นภาพความสำเร็จบอกว่า it's done it's already ขอบคุณนะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะ อ่า เพราะฉะนั้นลองเอาทั้งสามสิ่งนี้ไปใช้ อาจารย์ปูอวยพรทุกคน แล้วก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น it's already it's done วันนี้โชคดี วันนี้เงินเข้า วันนี้ทำอะไรก็ราบรื่นเรียบร้อยผ่านสบายนะคะ แล้วก็อย่าลืม ช่วยกันแชร์บุญกันด้วยนะคะ ก็โมทนาบุญทุกคนนะคะ ที่ได้ร่วมบุญแล้วก็ได้ร่วมแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวดีนี้ออกไป แล้วก็อย่าลืมทำทั้งสามข้อนี้ด้วย แบ่งเวลาทำสมาธิอวยพรตัวเองเยอะอยู่ในพลังงานด้านบวกนะคะ ขอบคุณการฟังสด ขอบคุณการฟังย้อนหลังนะคะ ใครต้องการสนับสนุนอาจารย์ปูก็สามารถสนับสนุนได้โดยตรงนะคะ ที่บัญชีกสิกร ศูนย์ สาม สาม แปด สอง แปด แปด สาม เก้า นะคะ ส่งความสุข ส่งความรักถึงทุกคน แต่เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้มาสั้นๆ แต่คมกระชัดอวยพรทุกคนนะคะ ส่งความรักให้ทุกคนค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ รักทุกคนค่ะ